สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับ Channel GuideGame นะครับกับเกม Genshin Impact นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับโอเคครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเลื่อนขั้นอาวุธนะครับผมคลิปที่แล้วเราได้ทำการเลื่อนขั้นตัวละครกันแล้วนะครับผมโดยเราจะต้องมี เอ อาร์ สิบห้า นะครับเลื่อนขั้นอาวุธก็เหมือนกันนะฮะ เอ อาร์ เราจะต้องถึง สิบห้า ก่อนนะครับโอเควิธีการกด แอล หนึ่ง นะครับเลื่อนไปที่ตัวละครแล้วก็เลื่อนไปที่อาวุธนะครับแล้วก็เลือกตัวละครที่เราจะเสริมพลังนะครับ เดี๋ยวผมจะเสริมพลังที่ตัวคาย่าก่อนนะครับเป็นตัวหลักของเรานะฮะกดสามเหลี่ยมนะครับอันนี้สำหรับเครื่อง พี ซี นะฮะกดสามเหลี่ยมปุ๊บเข้ามานะฮะมันจะเสริมพลังไม่ได้นะครับจะต้องเลื่อนขั้นก่อนอันนี้มันตันที่เลเวลยี่สิบอยู่นะครับตอนนี้เราเลื่อนขั้นไม่ได้นะฮะมันจะขาดของนะครับเราต้องไปเก็บของพวกนี้ก่อนนะฮะวันนี้เราจะมาทำการฟาร์มของพวกนี้นะฮะบางอย่างเราก็ยังฟาร์มไม่ได้นะฮะอย่างอันนี้นะฮะเรายังไม่เคยไปไลยูเลย <laughs> เราก็ยังฟาร์มไม่ได้นะฮะอันนี้ส่วนอันนี้นะครับไอ้พวกที่ drop จากคำว่า drop จากนะฮะหรือแลกเปลี่ยนด้วย Stardust นี่ก็ได้นะฮะถ้าเรามี Stardust เยอะๆเราก็ไปแลกได้นะฮะเราแค่กดปุ่ม O เข้าไปนะฮะปุ๊บมันจะวิ่งมาที่ร้านไพมอนเลยนะครับแล้วก็จะมีให้เราแลกเลยนะฮะเนี่ยเราก็ใช้ Stardust ห้า อันเรามีอยู่ยี่สิบ อันแต่ถ้าเราเสียดาย Stardust นะครับเราก็ใช้ drop จากนะฮะก็คือต้องไปปราบไอ้พวกนี้นะฮะกด O เข้าไปก่อนนะครับเนี่ยมันก็จะได้ของพวกนี้ด้วยเนี่ยฮะของที่ drop นะครับเราจะรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเรากดนำทางนะฮะกด O อีกทีหนึ่งนี่เขาก็จะนำทางมาแล้วนะฮะ warp มาที่จุดใกล้ๆแล้วก็ไปจัดการกันเลยป่ะ teleport ง้อโอเคเราได้เลื่อนขั้นแล้วก็ up level ตัวละครมาระดับหนึ่งแล้วนะฮะเราจะมาลองดูว่ามันจะโหดขนาดไหนหลังจากอัพมาแล้วเราจะไปทางนี้ก่อนนะฮะรู้มันอยู่ข้างบนข้างล่างลงไปข้างล่างก่อนไปตามถนนเลยนะฮะมี quest ใหม่ขึ้นมาไม่สนใจวิ่งไปตามถนนถ้าเจอมอนนี่เราก็ฟาร์มไปเลยนะฮะเพราะว่าของที่มัน drop ก็เอาไว้อัปเกรดตัวละครนี่แหละฮะ
すまんすまん。
อืม อ้อมไปฟันข้างหลังนะตุ้ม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 
早く投降しなさ。
โอ้โหเจอ ulti เข้าไป ตายเลยครับไหนอยู่ไหนนี่ไงโอ้โหเลเวลสิบสองเอง อะไรมาตวัตชีวัตชีอะไรสควาบกินตุ้ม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 ตามด้วยลม ตามด้วยไฟเอามันแปลงร่างได้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แปลงร่างได้ว่ะ ยิงธนูปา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 เก็บเก็บลูกน้องให้หมด
頼んだわよ。
คูเลต ตายเรียบร้อยแค่เลเวลสิบสองตูม overload ได้ไหมล่ะเอาได้แค่มอนละอ๋อนี่ไง Midgard Portal ได้คูณสามเลยนะฮะโอเคไหนดูซิอาวุธเสริมพลังกดสามเหลี่ยมนะครับนี่ไงได้ครบแล้วนะฮะถัดมาคืออันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวกด อาร์ สาม เข้าไปนะฮะแล้วก็เลือกเลือกว่าเราจะปราบตัวไหนนะฮะอันนี้เลเวลสิบห้านำทางไปเลยอยู่ตรงนี้นะฮะโอ้ใกล้ๆนี่เองนำทางเรียงวะนำทางเรียบร้อยแล้วนะฮะออกมาปุ๊บใกล้เนี่ยไอ้
お前もサボることがあるん。
ใกล้ๆกันสบายเลยนะฮะตัวแรกเลยนะครับยิงด้วยธนูเอ้ยปาระเบิดใส่ก่อน
うさぎ伯爵出
แล้วก็ยิงด้วยธนูตุ่มตุ่ม
撃。
ธนูไฟนะฮะโอ้ย ใครยิงธนูไฟใส่เรา โอ้ยมันมาแล้วเปลี่ยนเป็นโอ้โหอย่างโหด
こいつはどうだ？
หลบก่อนอืมสายฟ้าตุ้ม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 
ちょっとビリビリさせないとね。
หลบโอ้โหสายฟ้า
しび、逃がさないわよ。
ตุ้มหลบอืมต้องคอยหลบนะฮะ ไม่มีน้ำแข็ง คูเลต
これ。
ปืนปืนปืนน้ำแข็ง
お前って本当にせっかちだな。
เดี๋ยวเนาะถอยก่อน เอาลมไปกิน ตุ้มโอ้โหแพ้ลมอยู่นะฮะ
おとなしくしやがれ。
คูเลต ต้องเจอสายฟ้าแล้วล่ะ
それ。
ถอยก่อน มันพ่นอะไรใส่ มันพ่นยาแมลง
頼んだわよ。
เอาไป รอไปก่อน
これ。
นี่ทำให้มันงงฮะเฮ้ยมันมีตัวช่วยตรงนู้น
風邪ひくなよ。
ตรงนี้มา ไอตัวนี้นี่เองที่เราต้องปราบมัน เอาไปกินตามด้วยสายฟ้า
しびれなさい。
อืมกดค้าง
何よ。
กดโอค้างนะฮะจะเป็น
逃がさないわよ。
โหหลบได้ด้วย
いたはっ。
อิดไต มา น้ำแข็งมากิน ธนูธนูนี่ต้องใช้ตอนเริ่มต้นนะฮะ
風神
กระจาย
と。
ตายไหมเรียบร้อยตายพอดีนะฮะ ของอัปเกรดได้หีบสมบัติด้วย
興味深い。
ขอเรียบร้อยอาวุธนะฮะเลื่อนขั้นเนี่ยฮะได้แล้วนะครับค่ะอันนี้อันนี้ต้องไป dungeon วัน dungeon ยังไม่ถูกค้นพบอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะ dungeon แห่งการต่อสู้เมืองเสียงสายฟ้านะฮะคงต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับถึงจะเลื่อนขั้นอาวุธได้อ่าถัดมา อันนี้อันนี้ก็ dungeon เหมือนกันนะฮะหรือไปที่ร้านของที่ระลึกก็ได้นะฮะร้านของที่ระลึกที่มอนสตาร์กลับมาที่มอนสตาร์นะฮะร้านขายของที่ระลึกใช่อันนี้หรือเปล่าอ๋อใช่นี่ไงฮะของอัปเกรดเนี่ยครับตัวนี้ก็ต้องใช้นะฮะโอเค
騎士団の仲間。
ซื้อมาก่อนอันนี้ก็ต้องใช้ผมจำได้เฮ้ยหาซื้อจากที่นี่นี่เองนะฮะนี่นะฮะเสริมพลังเข้าไปนี่ต้องใช้สองอันนะฮะซื้ออีกอันหนึ่ง โอเค อ้าวครบแล้วนะฮะเลื่อนขั้นได้ป้าบเข้าไป คนแรกที่เลื่อนขั้นอาวุธได้ก่อนนะฮะก็คือลิซ่านั่นเองนะฮะต่อไปก็จะเป็นวิธีการอัปเกรดนะฮะลิซ่าก็จะเป็นอาวุธเป็นหนังสือนะฮะซึ่งไม่ซ้ำใครอยู่แล้วนะฮะแล้วก็อัปเกรดได้เลยรวมทุกอย่างมาที่อันนี้นะฮะกดปุ่มเสริมพลัง สามเหลี่ยมนะครับแล้วก็เลือกอัตโนมัติสามเหลี่ยมอีกทีหนึ่งโอ้เดี๋ยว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 อันนี้สองดาวลูกธนูอ๋อมันใช้อุปกรณ์อื่นมาเสริมได้ด้วยเด้อไม่เกินสามดาวเอาไม่เกินสองดาวก่อนนะครับกดปุ่มลงล่างนะครับมันจะเป็นอ่าตรง D-pad นะฮะมันจะมีให้เลือกว่าจะเป็นฟิลเตอร์ให้เราว่าจะเอาแค่วัสดุหนึ่งดาวสองดาวสามดาวนะฮะเอาหนึ่งดาวก่อนแล้วกันอันนี้เคลียร์ไปก่อนนะฮะนี่หนึ่งดาวมาก่อนเลยแล้วก็กดเสริมพลังกด O นะครับปึ้ง ยี่สิบสี่นะฮะอันนี้ max level จะอยู่ที่สี่สิบแล้วนะฮะกดเลื่อนมาเป็นฟิลเตอร์สองดาวนะครับแล้วก็เสริมพลังไปให้สุดๆไปเลยโอ้ยอันนี้หนังสือเวทเราสุดๆแล้วนะครับต่อมา นี่ฮะต้องซื้ออันนี้ต้องซื้ออันนึงอันนี้ต้องซื้ออันนึงนะฮะอันนี้เดี๋ยวกด อาร์ สาม อ๋อนี่ไปไปปราบศัตรูได้นะฮะอันนี้ dungeon เราแลกเลยแล้วกันนะฮะร้านนี้จะใช้อันนี้สีฟ้านะฮะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นี่ซื้ออีกอันหนึ่งนะฮะ โอเคแล้วส่วนอีกอันนึงเราจะไปฟาร์มจากพวกนี้นะฮะ Rune Guard นี่โหเลเวลยี่สิบสองอย่างโหดนะฮะนำทางหน่อยกด O นำทางนะฮะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวโพสต์มาเลยโอเคนะครับคลิปนี้จะเป็นการสอนวิธีการเลื่อนขั้นอาวุธนะฮะแล้วก็วิธีการหาของมาทำการเลื่อนขั้นนะฮะน่าจะอยู่ตรงนู้นแหละตรงนู้นใช่ไหมนะครับ step แรกวิธีการนะฮะโจมตีระยะไกล sniper ด้วยน้องเอมเบอร์ก่อนนะฮะ มาละ เอามันก็จะมาหาเรานะฮะ ตามด้วยเคย่าคาย่าอุ้ยวืดคาย่าวืดเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยตัวนี้ตัวนี้ปล่อย
おとなしくしやがれ。
คายาวืดนะฮะ ตามด้วย นี่กระเด็นไป ฟันทีเดียวสองตัว เรียบร้อยนะ ตัวนี้ก็เอาไว้ up level เหมือนกัน ไม่โดนนะฮะต้องไกลนิดนึงเอ้ยต้องไกลนิดนึง
はっ、それ。
นี่เป็นไงหลบทันพอดี
はっ、やっ、へんふー。
เอามันไม่ยิง
これ。
ちょっとビリビリさせないと。
ตูมโอ้โหเจอ
こういう天気の日は
ฝนตกพอดีนะฮะมันก็เลยเปียกชุ่มพอเปียกชุ่มแล้ว
お茶を入れて雨を眺めながら
ถ้าสายฟ้าเราก็จะโหด Rune Hunter นำทาง
腰掛けているのが一番よ。
ตำแหน่งเป้าหมายยังไม่ปลดล็อกบนพื้นที่อ้าวโอเคงั้นใช้ Stardust เลยแล้วกันนะครับอันเดียวเอง เสียไปอีกห้า Stardust เลื่อนขั้นว้าบเข้าไปเรียบร้อยเสร็จแล้วเลือกอัตโนมัติสองดาวแล้วกันมีอันเดียวแล้วเนี่ยสองดาวได้สิบสี่เลเวลสิบสี่โมล่าไม่พอโมล่าก็คือเงินนะฮะต้องมีเงินโอ้เงินหมดนะฮะโอเคเราคงมาสุดๆในเรื่องการเลื่อนขั้นแล้วก็ up level อาวุธได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ